โมเดลมาเวลแฟมิลี่
โมเดลมาเวล
วันนี้นะครับพี่บังก็จะพาน้องโมเดลกับมาเวลนะครับไปหาอะไรทานกันนะครับในเมือง
มาหาย่าไหม
ก็ไม่รู้วันนี้จะเข้าไปที่เดอะมอลล์ดีไหมหรือว่าจะไปโรงแรมฟอร์จูนนะครับเพราะว่ามันมีบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะ
ไปเที่ยวเดอะมอลล์ไหมจ๊ะ ไปเดอะมอลล์นะครับ <laughs> ไม่สนใจอ่ะ
เดี๋ยวจะไปรับคุณย่านะครับ
ไปเดอะมอลล์ไหมเอ่
โอเค
ย ไม่สนใจเหมือนกัน เหรอ โอ้ หงอยเหงาเหลือเกิน นะจ๊ะวันนี้เด็กๆไหน มากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ฟอร์จูนนะครับ อืมฟอร์จูน เออ อ้วงอ้วงเสร็จยังนี่อ้วงเนี่ย
ใช่เท้าอยู่
โอ้แบ่งเอานานแด้เร็วหิวแล้ว ไปกินอาหารกันนะครับไปกันนะครับไปกินกันนะครับนานาชาติกันดีกว่าไป บาย
โหโลกเกิน
อืมตอนนี้ก็รออาหารนะครับผมจัดลายอาหารอยู่ ต้องมานั่งเล่นก่อน นี่บรรยากาศโรงแรม อืมก็หรูหราสวยๆ ฟอร์จูนมินิมาร์ทครับผม ไหนมดมาเวลนั่งดิ อ่า <laughs> กินอะไรจ๊ะ มาหม่ำได้เลยจ๊ะรออาหารสักครู่นะครับ
พูดเลยโต๊ะเลย
อืม นี่เป็นลายอาหารนะครับ อืมมีที่บางอย่างโดนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ น่ากินมากเลยอันนี้ ชุดเมี่ยงครับเมี่ยงคำน่ากินจัด มันบดน่ากินมากครับ อืมไก่ทอด แม่ตัวเล็กหิวแล้ว แล้วก็จะมี โอ้ยน่ากินชิบหาย อะไรวะเนี่ย หมูอบซอสพริกไทยดำ อันนี้ยำ พะแนงหมู ไปเดี๋ยวไปกินกัน โอ้มาแล้วขาหมูเยอรมัน อืมเมี่ยงคำมัมเที่ยง อะไรกินเป็นหรอ อร่อยไหมจ้าใช่ปะใช่ไหมจ้าใช่ไหมล่ะหมดไปอีกมื้อหนึ่งแล้วนะจ้านะจ้าจ้า อืมกินกันแล้วพิซซ่าไหม
อร่อยเหมือนปลาทำนะลองชิมดิ ร้อนนะ
ไม่รู้พิซซ่าก่อนพิซซ่าก่อน
เอออ้าปากเนี่ยอ้าปากอืมอืมอืมอร่อยไหมอร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหมคะ
แล้วก็หมดไปอีกมื้อ อิ่มไปอีกมื้อนะคะบ๊ายบายยังบ๊ายบายจ้า ยิ้มแล้วเว้ยบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อนฝากติดตามด้วยนะครับ มาเวลล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อิ่มไหม
อร่อยไหมคะ
อิ่มไหมไม่อิ่มอิ่มไหมจ๊ะ
<laughs>
อิ่มไหมจ๊ะไม่อิ่มเหรอไม่อิ่มเลยขอแต่โต๊ะบ๊ายบาย
ฮะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ